สวัสดีพี่น้อง
โทรศัพท์ผัวตันเองก็ว่าผัวโอ้ย
ผัวเจ๊กับเราพี่น้องอ่ะ ไม่ใช่ผัวฉันค่ะ
แค่คู่นอน
แม่เราหลังเขาป่าน้ำกัน
เอาครับ
ร้อยเขา
สบายดีพี่น้องสบายดีมาสกุลทุกคนเด้อ
น้องควรพี่น้อง
กินปิ้งเป็ด
แซ่บอยู่ย่างแซ่บอยู่
สาวจ่อยเป็นเป็น
สีมือเองพี่น้อง
ผัวเพิ่นพี่น้อง
แม่
เจอทำมาหากินเก่งกันนะห้อยมื้อ
แล้วก็แล้วก็ปีออกเด้อ
กูนี่
อืม
เฮ้ยได้ยินอยู่
อ่าตะแซ่บอยู่ เจ๊ดำพี่น้อง สีปะ
สบายดีพี่น้องกินย่างเป็ด
อืมย่างเป็ดพี่น้องพอพี่น้องมากินดีกว่า
เผาพี่น้อง
ปลาเผาพี่น้อง
ย่า เออทุย่าทำกับทุย่าปีนาไปหากล้องไหมลูกทุย่า
ปลาเผาพี่น้อง
อ่ะทุย่าบัดนี้ทุย่า
ทำปลาลูกแล้วแล้วอืม ทูซาไว้ โอ้จอกใหญ่พี่น้อง ยุกเอายุกเอา
ดู อีตาร้อนนี่ว่าแต่กูยุบเอายุบเอา
เอาหลุดยุกน้ำน้ำส้มเนาะ
เออมาแต่ก่อนยุบเอายุบเอาก่อนเห็นแต่กินนะ
เอาเห็นยุงนะพี่น้อง ผมว่า
มันมือเปื้อนเนี่ยเฮ้ยเจ๊แต่ได้เห็นนั่นนี่ มันว่ายุบเอายุบ
บ่มีพี่น้องผมแหงกระดูก
ไม่ใช่หมาจ้ะ
นะ
ซ่องพักกระสู
เจกันแล้วค่ะ ไม่ใช่เมียนะคะ
โอ้ยแม่เมียเลย
บ่ไปได้ซีมือแซ่บอยู่ แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บจะเรียกโฉ
อืมจะเรียกเศร้ากับสัตว์เอาพี่น้อง เอาหายไปเท่านี้ อืมหายกันนะพี่น้อง
มันจับยากกันบ่เห็นนี่
เออมาแล้วอะไรมาแล้ว
ดูทางเนื้อคือบอติดเขา
รออยู่
รอรอรอสัน นั่นแท้สบายดีปะลุงแล้ว
เดียวดึงเนี่ย
ทีเดียวใส่จานนี้อยู่จานเอา
โอ้ย
ลงกาเอาออก
เอานะครับ เอานะ น้องแทน
สบายดี
วดาว
สบายดีพี่น้องรองฝ่ายทุกคนทุกคนสบายดีตอนแรง
ตอนแรกคำว่าอากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ๆตอนนั้น
นุ่งเสื้อแล้วนุ่งเสื้อนะ
แต่น้อยรักก็คือแล้วก็เอาอันปัวเจ้าของซ่องไปงานแล้วจอย
โพเจกเราพี่น้องน้ำพัฒนาอาบเลย ฮะ
แม่น
ดึกๆมาแล้วก็เอาปัวเจไปงา
ถ้าไปงานว่าเออแต่ว่าน้ำพัฒนาอาบได้บดมือ
เอาก็ไปอาบน้ำกัน
อ้าวบริเวณอาบกันได้อาบคนละเถื่อได้
เอาน้องกันบ่ได้บ่
บ่แล้ว
ดื้อบ่ฮะ
นั่นเด้อที่เขาไม่กิน
นี่เนี่ยนี่อามาให้แล้วมั้ง
ลูกเก็บที่ห้า
นี่นี่อามาให้
พี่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  เอามาดี มาลูก
เทิงแหนบ่
ได้เมียน้อยแล้ว
ควันไผ่พี่น้อง ควันไผ่แห้งแห้ง
ยุบเอายุบเอา
เนี่ยตัวยะมาแล้วพี่น้อง คือซ้ำ แซ่บเนาะวะ แซ่บพี่น้อง โอ้ยควันเด้ สองเตาพี่น้องสองเตาย่าง มาซิมแน่มาซิมแน่
กินหัวบ่กินแสดงมันขา
เห็นยังก็เอาค่ะ
ตามันเนาะตาดีเนาะ
อืมโอ้ยตาเอ็มมาแล้วให้ตานะ
กูนั่งเคยไปหาทางถูกเฮ้ยทางกลัวกูเสี่ยว ทางไปโหลดถูก
เท้าลงไปพี่น้อง
มันจีนอนบ่หายดอกบ่ตื่นมาพุ่นมันบ่
ตอนนี้จบกูว่าเลยกูเลย
อืม
ใครจะมาเสียบ
อืมเอา
เบิดนมขวดหนึ่งแล้วยังบ่ได้นอนอยู่เลย
ไอ้สิมาเสิร์ฟแมวเทศนะ
เสิร์ฟเด้อ
เดี๋ยวมันหูเหลืองหูงามยังเลย
แซ่บพี่น้องทุ่งเพชรเพิ่ม เสิร์ฟแน่ หนักเสิร์ฟกัน
เอาน้ำจิ้มมาให้
มันจางเบ่เลยเลยอันนี้
อาศัยยกแพ้นั่น
ตาใจไปตากล้องมามา
เพราะว่าอะไรครับ สองกล้อง
เฮ้ยนี่หมูขออีก
อากาศเย็นพี่น้อง
ข่อยบ่ให้นอนน้ำ
อืม
นอนน้ำไข่ลูก ไข่ หมา
ไปอีก ไปอีกแห้ง
หายไปโลดลูกเค็ม หายไปโลด
น้ำแทน
ฮะ ดื้อบ่คนมาน้อยฟังหน่อยดื้อบ่
อากาศร้อนๆพี่น้อง
ฮะ
ใช่เขาสีดา
ดาวเต็มพี่น้องดาวเต็ม อารมณ์ด้วย
ลักซี่ไหน โห
หายไปโลดลุงเข็มเอ้ยหายไปโลด
ปานไหนมาตะเวนมาซานเออ
โตยานอนตื่นมาเลยหายอย่างเงี้ย
ให้ก็กล้าว่า
เขาจะเอาตัวไป ลอยน้ำ
น้องแทน โอ้สีหน้าพี่น้องเอ้ยเฮ้ย สีหน้าธรรมดาได้
จะเล่งนะ
อืม
เข็มอ่ะ
แทน
ลักซี่อีกแล้ว หมอนี่เว้ย
อย่าเหตุลูกลุงเข็มสิให้
สีหน้าอีบ้าเอ้ย
ยิบสิให้เหตุ
นะ ถึงย่างถึงกินพี่น้อง
ดื้อบ่
เป็ดสองโต สองโต พูดน้องแทนหน่อยเด้อ
เรียกกินยังไง
บังอาจวี
เอ้ยอย่าว่าตีน น้ำเขียวอืม
อย่าเฮ็ดลูก
ต้น แล้วอันกระโปรงเนี่ยมาใส่ครับเนี่ย
ปลาปลาปลา
เออเนี่ยผัดบัวหมักใส่กระปุกอ่ะทีนี้
เนาะ
คนละว่าขึ้นนี่ที่ว่าได้นะ หมดแล้วเขาจอกเนี่ย โอ้ได้เป็นอะไรเจ๊ยังบ่ตัวบ่แล้วอยู่บ่ได้
อืมเขากำลังกินพี่น้อง เจ๊ดำพี่น้อง
ไอเดียมที่ให้นี่
น้ำ น้ำเขียวพี่น้อง
อย่าติ้ง
กินน้ำส้มอันนี้นะ
อืมเดี๋ยวนะตอนเป็ด โอ้ผักเจ็ดเซตพี่น้อง แม่ครัวทั้งกินทั้ง ทั้งเห็ดพี่น้อง
โอ้ยมันก็มันก็ทำงานเป็นเฮ้ยจ่อย
อืม
เดี๋ยว
เพื่อนพี่น้องแม่ยาก
ว่าเพราะว่า
เหือแต่เหือแต่
หน้าผู้ขาเด้อพี่น้อง มัน
เหือแต่โอ้ยตา
บัดพัวใหญ่เพราะว่านางยิ้มอยู่เปื่อยเปื่อยอยู่
สบายเนาะ
อืม นั่นอะไรก็เป็นหน่อยเขาน่ะ
นั่นแหละว่าบริเป็นเด้อสิบอกเขา บริโนอนนำกันได้ ไม่เป็นค่ะ ผู้ยักษ์กับเหือแต่เหือแต่พี่น้องมันฮ้อนเด้อ ผมมันผักผักนิ้วมือเด้อ
จานนะคะเนี่ย
จานจาน
จานจานใต้ โอ้ฮ้อน
ฮ้อนพี่น้อง
มือจับ
มันผักมือใส่น้ำเด้อ
มือฉะนั้นเด้อนะ
เอา ยัดน้ำพี่น้องยัดแห้งเด้อ
ใส่ตั้งปีแล้ว
อืม พี่น้อง โอ้ยผมขอถ่ายคลิปก่อน
โอ้ยกินน้ำส้มมันจะเป็นยังเฮ้ย
โอ้ยจอดมันบ่แซ่บเลยเฮ้ย อืม จิ๊บ
ใครบอก ปาดอีสานจะ
เอาเลยพอไป
อืม
น้องป้อนมันสิเขาไปนอน
เลย
เจาะยังไงนะ น้อง
จอกน้ำน้ำมันเป๊ปซี่พี่น้อง
อืม
ไปนอนทำหยาบอ่ะ
แซ่บน้ำเคี้ยวพี่น้องเอ้ย
กินน้ำเหลืองเลย
อ่าจะกินกินน้ำเคี้ยวแต่ว่า
ที่แต่สีนอนบ่ได้ลูกเลยเถื่อ
อ่ะเพิ่นไปแก้เสียนะ
รถมันคือสมุกใจ
เสียมือนอนเลยบ่เนาะ เสียรถไป
เอาเอาอะไรไปนอนไปขอทำไม
ต้าไปทางทางที่หมอ ไปไปทางใด
เสียพี่น้องเด้ง หัวขึ้นมาแล้วเฮ้ยว้าย
คืออย่างเงี้ยเอามานอนเอานอนนี่
อืม
ก็นอนเลยเนี่ย
นอนนอนแต่ทำอีกหนักบัว
ยายมันลุกตื่นมาแล้วมันจะมันหาย
ย่างเป็ดกันเนาะพี่น้อง อันนี้เจ๊สายแดกพี่น้อง เห็นยัง
ไม่ต้องย้ำค่ะรู้แล้วเขาบอกว่า ไม่ต้องย้ำค่ะนี่สายเอือกกับสายแดกอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องเพลงสายเอือก ลาเลยพี่น้อง จ้า
เดี๋ยวนี้จักโมงเลยเนาะ
ก็สิขู่ทุกคนพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า
เก้าโมงพี่น้อง
ไปแล้วจ้าไปหัวเจ็บไม่ล่าให้นะโอ้ ที่จะเชียว
สวัสดีพี่น้องพอกันคลิปหน้า